สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาทดสอบ รีวิวพิณไฟฟ้าไม้พยุง2คอนะครับ รุ่นค้างคาวไฟนะครับ ที่เพิ่งเห็นแล้วไหมนะครับ ยังไม่ทันได้รีวิวนะครับ เพราะว่าติดงานหลายนะครับช่วงนี้นะครับ เห็นเบื้องด้านหน้าครับ ด้านหน้านะครับ มันมืดเนี่ยนะครับ เพราะว่ารีวิวในห้องนะครับ ข้างนอกลมแห้งนะครับ ข้างหลังครับ จะไม่เห็นลายใหม่ชัดเจนปานใดนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะมืดนะครับ สำหรับสเปคนะครับ volume ตัวบนนะครับ คุ้มข้อบนนะครับ ส่วน volume ตัวล่างกับ selector นะครับ จะคุ้มข้อล่างนะครับ คุ้มเปียบหน้าหลังนะครับ ที่นี่นะครับมาฟังเสียงกันเลยนะครับ คือตอนนี้ผมปล่อยสัญญาณมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับเสียงเงียบเลยนะครับ สำหรับตู้แอมที่ผมใส่รีวิวนะครับ เป็นตู้แอมมินินะครับ น่าจะอยู่ประมาณคืบหนึ่งนะครับ ความสูงนะครับ ความกว้างก็น่าจะอยู่คืบหนึ่งนะครับ เป็นตู้ประมาณ5 วัตต์นะครับ ที่นี่มาฟังเสียงกันเลยนะครับ เริ่มจากคอบนก่อนกันแล้วกันนะครับ ข้อบนนี้น่าจะเป็นคีย์ C minor นะครับ เห็นไหมครับ เสียงใสพุ่งกังวานดีนะครับ เสียงพุ่งดีนะครับ ต่อไปเป็นข้อล่างนะครับ ข้อล่างนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นคีย์ A minor นะครับ ผมไม่ได้ใส่ tuner ตั้งนะครับ ผม ใส่หูฟังเอาเลยนะครับ นะครับ สำหรับเสียงนะครับผมว่ามันออกแบบ ออกแน่นๆนะครับเสียงออกแน่นๆออกหนาๆนะครับ ไม้พยุง โทนเสียงจะผมว่ามันแน่นดีนะครับ สำหรับน้ำหนักนะครับกับบ่หนักจนเกินไปนะครับโดยรวมนะครับรวมหัวหน้านี่ผมน่าจะอยู่ประมาณจัก7 กิโล หรืออาจจะ6 กิโลกว่านะครับ สำหรับหัวหน้านะครับก็ ช่วงนี้ไม่อาจจะบ่ทันแห้ง 100% นะครับถ้ามันแห้งมันก็จะเบาลงอีกนะครับ สวยงามนะครับผม สำหรับท่านที่ได้ไปบ่ต้องห่วงนะครับ อลังการอย่างแน่นอนนะครับผม นะครับเอาไปเล่น งานเวทีได้นะครับงานลำซิ่งได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีอยู่2คีย์นะครับ คีย์ผู้ชายคีย์ผู้หญิงนะครับสำหรับ2ข้อนะครับ สะดวกเลยนะครับ สำหรับการถอดหัวหน้ากันนะครับก็ถอดง่ายนะครับ หัวหน้าเนี่ยผมใส่แบบ แนบสนิทนะครับเพราะว่าใส่เป็นน็อตนะครับเบอร์11นะครับแน่นนะครับหิ้วได้เลยนะครับหิ้วที่คอหน้าหัวนี่ครับเห็นไหมครับ นะครับประมาณนี้นะครับ แข็งแรงนะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับผมเก็บทุกซอกทุกมุมให้ นะครับทั่วตัวนะครับทั่วบริดีนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับงานของผมนะครับผม เก็บรายละเอียดให้อย่างดีเลยนะครับ สำหรับถ่ายคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับท่านที่สนอกสนใจนะครับอยากได้ พิณไม้พยุงนะครับผมก็ยังมีเหลืออยู่นะครับ ราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับไม้นะครับ พิณกับบ่แพงจนเกินไปนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ผมขายอยู่ 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาทนะครับ คอนแทคก็เป็นของวิงกี้สันแท้นะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับก็คูณ2เข้าไปนะครับ มันใส่อุปกรณ์ค่อนข้างหลายนะครับสำหรับพิณ2ข้อนะครับ สำหรับความยากก็เปรียบเทียบกับพิณข้อเดียวนะครับ ผมว่า3เท่านะครับ ของความยากนะครับ สำหรับถ่ายคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณหลายๆครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ